ลุกขึ้นเถอะลูกเทพ
神儿。
แม่ ไม่ได้เจอกันมาพันปีแล้ว ใช่แล้วลูกเทพของฉัน เจ้าลงมาฝึกฝนบนโลกมนุษย์มาหลายปีแล้ว
也
ถึงเวลาที่เจ้าจะกลับสวรรค์แล้ว คืนนี้เวลาเที่ยงคืน
此时到城隍庙，
ไปที่วัดเมือง จะมีคนมารับเจ้ากลับสู่โลกเทพ
有人来接你回仙界。
มารับเจ้ากลับสู่สวรรค์ คืนนี้เวลาเที่ยงคืน วัดเมือง ซูชิงทำไมเจ้าถึงไม่เข้าใจอะไรเลย ตระกูลจูเป็นตระกูลมหาเศรษฐี ฉันให้เจ้ามั่นกับพวกเขาเพื่อความสุข เจ้ามีอะไรไม่พอใจหรือ สวยมาก พ่อ พ่อให้ฉันแต่งงานกับจูเสวียนผู้เท่านั้น นี่ไม่ใช่การผลักลูกสาว ไปยังหลุมไฟหรือ พี่สาว เรื่องแต่งงานเป็นเรื่องที่พ่อแม่เป็นผู้ตัดสิน พ่อได้จัดการเรื่องมั่นให้เจ้าหมายถึง เจ้าจะปฏิเสธได้อย่างไร ฉันไม่เหมือนเจ้าหรอก ฉันเข้าใจว่าความละอายคืออะไร เจ้าก็ เจ้าลูกสาวที่ไม่เชื่อฟังฉันบอกเจ้าว่า ไม่แต่งก็ต้องแต่ง ถ้าเจ้ายังบีบฉันอีก ฉันจะชนหัวตายตรงนี้ เจ้าก็ ดี ถ้าเจ้าจะไม่แต่งงานกับตระกูลจู ฉันจะให้เจ้ามั่นกับคนส่งอาหารนี่ ถึงจะแต่งงานกับคนส่งอาหาร ฉันก็จะไม่แต่งงานกับผู้ชายแก่คนนั้น เธอ ตระกูลซูของพวกคุณไม่ใช่คนรวยเหรอ คนตั้งมากมายมารังแกผู้หญิงคนเดียว นั่นถือเป็นความสามารถอะไร พ่อ ฉันยินดีจะแต่งงานกับเขา เธอคงบ้าไปแล้ว เธอจะแต่งงานกับเขา เธอทำให้หน้าตาของตระกูลซูต้องไปอยู่ที่ไหน หรือว่าเธอจะให้ฉันแต่งงานกับจูเสวียน นั่น บนใบหน้าของเธอ มันดูมีแสงสว่างมากเหรอ ดี เอาละเธอแต่งงานกับเขาเถอะ หลังจากนี้ก็อย่าเข้าบ้านตระกูลซูของฉันอีก ดี แต่งงานกับฉันไม่มีรถหรู ไม่มีบ้านหรู มีแค่รถจักรยานไฟฟ้า เธอไม่เสียใจจริงๆเหรอ ช้าง ฉันมีความลับ เธออยากรู้ไหม อยาก หลับตา เสร็จแล้วเปิดตาได้ วันนี้เราจะพักที่นี่เหรอ ใช่ บ้านในให้เฉิงแพงเกินไป ไม่เป็นไร ขอแค่เราพยายามด้วยกัน ทุกอย่างจะมี นี่ เธอทำได้ยังไง เธอคือผู้หญิงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยเห็น ฉันยินดีที่จะให้ทุกอย่างของฉัน ชูนิรันดร์ คุณ ภรรยาของฉันเซียวฉางเซิงไหม ตั้งแต่แรกเห็น ฉันก็เชื่อมั่นแล้ว คุณคือสู่ ชีวิตนี้จะไม่มีวันเสียใจ ตลอดชีวิต ฉัน อ๋อใช่แล้ว ฉันอยากถามคุณ คืนฤดูใบไม้ผลิหนึ่งชั่วโมงมีค่าเป็นพันทอง เดี๋ยวฉันจะค่อยๆบอกคุณทุกอย่าง ท่านน้อย เวลาที่ดีมาถึงแล้ว เราควรกลับสวรรค์แล้ว ดี ฉันรู้แล้ว อ่า ยินดีต้อนรับท่านน้อยกลับสู่สวรรค์ เทพ พระมารดาจะมอบแหวนหยกให้คุณ ตั้งแต่วันนี้คุณจะเป็นผู้ดูแลสวรรค์ รับหน้าที่เป็นผู้นำสามโลก พลังเทพของคุณได้ฟื้นฟูทั้งหมดแล้ว แต่เมื่อคุณมีพลังเทพ คุณต้องมีใจที่เมตตาด้วย หากวันหนึ่งคุณลงไปยังโลกมนุษย์ ต้องเก็บแหวนของคุณให้ดี ซ่อนตัวตนของคุณ จำไว้ ห้ามใช้เวทมนต์ใดๆในโลกมนุษย์
使用任何法术。
มิฉะนั้น คุณจะสูญสิ้นทั้งร่างและจิตใจ เทพเจ้ากลับสู่ตำแหน่ง อำนาจของเทพปกครองโลก พระมารดาเมื่อพิธีสืบทอดตำแหน่งเสร็จสิ้นแล้ว ลูกควรกลับไปยังโลกมนุษย์สักครั้งแล้ว การฝึกฝนของเจ้าจบสิ้นแล้ว ทำไมยังต้องกลับไป ท่านแม่ ให้โฮ่ ข้าจะไม่ปิดบัง ข้าได้แต่งงานแล้ว กับหญิงสาวจากโลกมนุษย์ จริงๆ เจ้าทำให้ท่านแม่รู้สึก ดีใจอย่างไม่คาดคิด ท่านแม่จะได้เป็นคุณยายแล้ว ขอแสดงความยินดีต่อจักรพรรดินีแห่งสวรรค์ เผ่าพันธุ์เทพของเรามักสืบทอดกันมาแต่โบราณ หากว่าเธอสามารถให้กำเนิดบุตรชายหรือลูกสาวให้กับเผ่าพันธุ์เทพ ก็จะเป็นวีรบุรุษของเผ่าพันธุ์เทพ คนมา เตรียมของขวัญมากมาย ลูกพีชนี้ถ้ากิน จะทำให้มีอายุยืนยาวขึ้นอีกห้าร้อยปี น้ำอมฤตนี้เพียงแค่หยดเดียว ก็สามารถรักษาโรคได้ทุกชนิด เพชรนินจินดานี้เป็นของวิเศษของเผ่ามังกร จะทำให้วันและคืนสลับกัน ลูกเทพ เจ้าจงรีบพาของขวัญ ไปโลกมนุษย์และนำเธอกลับมา ก็ใช่ ข้ากลับสู่สวรรค์มาแล้วเจ็ดวัน เธอคงจะกังวลมากแน่ๆ ไม่ใช่แค่เจ็ดวัน หนึ่งวันในสวรรค์ เท่ากับหนึ่งปีในโลกใต้ดิน คงจะกลัวว่าหญิงสาวนั้น รอเจ้ามาเจ็ดปีแล้ว แย่แล้ว ข้ากลับลืมเรื่องนี้ไปได้อย่างไร ไอเซินเออเซินเอินเออยังมีของขวัญอีกมากมายที่ยังไม่ได้รับ ไปโลกมนุษย์แบบนี้มันไม่ดีเลย ไม่ฉันลงมาที่โลกเองสักครั้ง ไปนำตัวลูกสะใภ้ที่ดีของฉันกลับมา กินเถอะ แม่ ทำไมเราถึงต้องอยู่ที่นี่ เพราะที่นี่ เป็นที่ที่พ่อจะหาพวกเราเจอ มา แม่ ให้เธอกินผักดงสักคำ มา กินช้าๆนะ อร่อยไหม เซียวฉางเซิงหายไปเจ็ดปีแล้ว ทำไมเธอยังไม่กลับมา ลูกสาว แม่ ยาย เด็กดี มาเถอะแม่ ถือเงินนี้ไว้ ซื้อของกินให้เด็กหน่อย แม่ การทำความสะอาดของเธอก็ไม่ง่ายเลย ฉันจะเอาเงินของเธอได้ยังไง ฉันไม่อยากถือไว้ ถือไว้เถอะ ซูหวันซานนั่น เจ็ดปีแล้ว ไม่สนใจภรรยาที่ลำบากเลย แม้แต่หลานสาวที่น่ารักนี้ ก็ไม่รู้จักความเจ็บปวด ใจของเขาเป็นยังไงกันนะ พวกคุณสมควรได้รับโทษ พวกคุณมาที่นี่ทำไม ไปให้พ้น ไปให้พ้น คุณคิดว่าฉันอยากมาเหรอ ตระกูลสู่ พิธีบูชาบรรพบุรุษที่จัดทุกสิบปีใกล้จะถึงแล้ว คุณในฐานะลูกสาวของตระกูลสู่ ตามกฎของบรรพบุรุษควรจะเข้าร่วม ฉันไม่ไป คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะตีลูกสาวของฉัน ลูกสาวที่ไม่เชื่อฟัง คุณคิดว่าฉันกำลังปรึกษาคุณอยู่ใช่ไหม มีสิทธิ์อะไรฉันเป็นพ่อของเขา เพราะเขาไม่เคารพบรรพบุรุษ ไม่ซื่อสัตย์และไม่กตัญญู ฉันกลับมาหาคุณด้วยตัวเอง คุณยังกล้าทำให้ฉันเสียหน้าอีกเหรอ นี่คือสิ่งที่คุณเป็นในฐานะ ลูกสาวของตระกูลซูเหรอ แม่ ซูชิงทำไมคุณทำให้พ่อโกรธอีกแล้ว จริงๆแล้วไม่กตัญญูเลย พ่อให้ฉันพูด
要我说，
คุณนี่มันทำไปเพื่ออะไร ถ้าเธอจริงจังกับการรกตัญญู เมื่อปีนั้นจะไม่สนใจการคัดค้านของคุณ แต่งงานกับคนหนึ่ง จะเหมือนกับฉันได้ยังไง เพื่อครอบครัวของเรา แต่งงานกับผู้มีเกียรติในครอบครัวเรา ถ้าคุณมีความสามารถครึ่งหนึ่งเหมือนน้องสาวของคุณ คุณก็คงไม่ต้องมาถึงจุดนี้ ตอนแรกคุณต้องการแต่งงานกับตระกูลจู จะเป็นไปได้ยังไงที่จะขาดแคลนอาหารและเสื้อผ้า คุณดูสิว่าตอนนี้คุณกำลังทานอะไรอยู่ มันช่างน่าอายจริงๆ คุณพูดอะไรนะ มันสกปรกจนไม่สามารถทานได้แล้ว คนเลวคุณต้องชดใช้ขนมปังของเรา คุณดูสินี่คือเด็กที่คุณสอน คุณพูดกับพ่อคุณแบบนี้ได้ยังไง การอบรมสั่งสอนล่ะ พี่สาวคุณช่างโชคร้ายจริงๆ แต่งงานได้ไม่นานผู้ชายก็หนีไปแล้ว คุณดูสิตอนนี้คุณเป็นยังไง นี่คือชีวิตแบบไหนกัน ยังไม่ดีเท่าหมาของตระกูลซูเราเลย พ่อ ผ่านมาเจ็ดปีแล้ว ท่านไม่เคยสนใจฉันเลย ตอนนี้กลับมาพูดใจเย้ยๆ มันน่าสนใจไหม ซูชิงอย่าทำตัวไม่รู้จักดีชั่ว พ่อคุณให้คุณไปเข้าร่วมพิธีบูชาบรรพบุรุษ นี่คือการให้โอกาสคุณ หรือว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆหรือ ลูกสาว งั้นไปสักครั้งเถอะ
去一趟吧。
ดี งั้นท่านไปกับฉันด้วย ดี บรรพบุรุษทั้งหลายโปรดทรงรับรู้ ข้าสุวรรณซานรู้สึกขอบคุณต่อพระคุณของบรรพบุรุษ วันนี้เรามาร่วมบูชาด้วยใจที่คิดถึง ขอให้บรรพบุรุษทั้งหลายที่อยู่บนสวรรค์ได้รับความสงบสุข คุ้มครองครอบครัวให้รุ่งเรือง และเจริญก้าวหน้าในทุกยุคทุกสมัย บูชาธูปเทียน สวดมนต์ด้วยใจจริง ขอให้บรรพบุรุษคุ้มครอง ยังสวยเหมือนเดิม คุณคือใคร คุณจะทำอะไร เมื่อเจ็ดปีก่อน สลบ ปล่อยฉัน ถึงแม้ว่า แต่ ยังไงเราตอนนี้ ก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว คุณพูดว่าอะไร คุณยังไม่รู้ใช่ไหม ตอนนี้ฉัน ใช่แล้ว เขาคือผู้มีพระคุณของเรานะ
是咱们家的那位贵人啊。
ซูชิงฉันเอง ไม่รังเกียจคุณ เราจะใช้ชีวิตให้ดี พวกเรา ดีกว่าอะไรทั้งนั้น เปิด คุณนี่ ใครเป็นครอบครัวเดียวกับคุณ หัวหน้าครอบครัวแต่ละบ้าน คุกเข่าไหว้ ลุกขึ้น สมาชิกในครอบครัวคุกเข่าไหว้ พวกคุณทำอะไรอยู่ ทำไมยังไม่คุกเข่า มาให้ฉัน ปล่อยฉัน ของ ของ ไม่มีอะไร พระแท่นบรรพบุรุษพระเจ้า ทำไมถึงตกลงมา บรรพบุรุษอย่าโกรธนะ บรรพบุรุษอย่าโกรธ ต้องมีคนทำให้บรรพบุรุษโกรธแน่ พระแท่นบรรพบุรุษตกลงมาแล้ว บรรพบุรุษโกรธ ถ้าไม่คุ้มครองเราจะทำอย่างไร ใครกัน ใครทำให้บรรพบุรุษโกรธ เราคือบ้านของพ่อค้า ทั้งหมดต้องพึ่งพาการคุ้มครองจากบรรพบุรุษ จึงจะสามารถรุ่งเรืองและเจริญก้าวหน้า ตอนนี้บรรพบุรุษโกรธแล้ว แล้วเราจะเป็นใครกันแน่ คือเธอนั่นแหละเด็กคนนี้
就是这个小孩。
ชิงเอ๋ออยู่แถวนี้ ใช่นั่นแหละเด็กคนนี้ ทำให้ศาลบรรพบุรุษเสื่อมเสีย ทำให้บรรพบุรุษตื่นตระหนก ลูกสาวที่กบฏ เป็นเธอที่ทำให้บรรพบุรุษโกรธ ส่งผลกระทบต่อโชคลาภของครอบครัวฉัน ฉันจะไม่ปล่อยเธอไป คนเลวออกไป อย่าไปตีเด็ก หลบไป เธอนี่เด็ก ทั้งหมดเป็นเพราะเธอดูสิวันนี้ฉันไม่สั่งสอนเธอ เธอ ผู้หญิง ทั้งหมดเป็นเพราะเธอเป็นคนให้กำเนิด เด็กคนนี้ ทำให้บรรพบุรุษตื่นตระหนก ทำให้แท่นบูชาพัง ฉันจะให้พ่อไล่เธอออกจากตระกูลสู่ ทำให้แท่นบูชาวิญญาณพัง เกี่ยวอะไรกับเรา พ่อของเขา นี่คือหลานสาวแท้ๆของท่าน ปล่อยพวกเธอเถอะ
放过他们吧。
ผู้หญิง ในฐานะที่เป็นผู้หญิง แต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่ง ทำให้บรรพบุรุษโกรธ ทำให้โกรธ นี่ ไม่ควรเข้าไปในศาลบรรพบุรุษ พวกคุณจะส่งผลกระทบ เธอ เรา ฉันจะปล่อย พูดจาไร้สาระ ศาลเจ้าบรรพบุรุษก็แค่เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษ เพื่อบูชาบรรพบุรุษเท่านั้น และเกี่ยวอะไรกับธุรกิจหรือโชคลาภ มีความสัมพันธ์อะไร ช่างกล้าหาญ ซูจาสามารถมีวันนี้ได้ ทั้งหมดต้องขอบคุณการคุ้มครองจากบรรพบุรุษ กล้าพูดถึงบรรพบุรุษ คุณช่างน่าสมเพชจริงๆ แม่ ไม่มีอะไร บรรพบุรุษอะไร นี่มันยุคไหนแล้ว ยังทำอยู่ ในตัวฉันซูชิง ก็มีเลือดของซูอยู่ด้วย ทำไมบรรพบุรุษถึงไม่คุ้มครองฉันล่ะ คุณพูดว่าอะไร พ่อตั้งแต่เด็กจนโต ฉันต้องทนทุกข์ในสู่บ้านมากแค่ไหน ท่านไม่รู้สึกบ้างเหรอ ท่านรักซูอินมากมาย แต่กับฉันเหมือนกับฟางเส้นหนึ่ง ซูบ้านมีฐานะร่ำรวย แต่ฉันซูชิงกลับใช้ชีวิตเหมือนสุนัข ตอนนี้แม้แต่ลูกของฉัน ก็ต้องประสบเคราะห์กรรมที่ไม่ควรหรือ ช่างกลับด้านจริงๆ วันนี้เป็นวันสำคัญในการบูชาบรรพบุรุษ ฉันไม่ถือสาคุณ คุณต้องคุกเข่าต่อหน้าบรรพบุรุษทันที โขกหัวหนึ่งร้อยครั้ง ฉันมีสิทธิ์อะไร ที่จะให้บรรพบุรุษอภัยคุณ ความผิดที่ไม่เคารพ อดีต ฉันไม่เคยไม่เคารพบรรพบุรุษ การทำลายป้ายวิญญาณ ฉันไม่รับผิดชอบเรื่องการทำลายป้ายวิญญาณ เด็กน้อยขออภัยบรรพบุรุษ ที่ ซูชิง ไม่เป็นไรไปกันเถอะ รูปปั้นบรรพบุรุษแตก แตกแล้วสู่ ทุกบ้าน จะจบแล้วหรือ เสร็จสิ้นแล้ว บรรพบุรุษนี่โกรธจริงๆ บรรพบุรุษโปรดสงบสติอารมณ์ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แม่จะพาเธอไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวก่อน เธอทำเรื่องใหญ่โต ยังกล้าไปอีกหรือ จับเธอไว้ ฉันไม่เอา แม่ ไม่เอา ซูชิง แม่ แม่ บรรพบุรุษอยู่ที่นี่ ฉันจะจัดการคนที่ทำผิดเดี๋ยวนี้ เพื่อระบายความโกรธให้พวกคุณ หันหลังให้ฉัน ลูกสาว ลูกสาว ไม่เคารพผู้ใหญ่ ไม่รักษากฎ โทษที่ถูกลงโทษ อย่าให้เจ็บตัวนะ ฉันยังต้อง ลูกชายคนที่สองของเธอไม่มีลูก ในใจควรจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ในใจ ลูกสาวที่ดื้อเธอมีชีวิตมาเกือบสามสิบปี ไม่ได้ทำประโยชน์ให้สู่ ยังมีลูกกับคนธรรมดาอีกด้วย คุณรู้ไหมว่าคุณทำผิดอะไร การแต่งงานเป็นเรื่องของเสรีภาพส่วนบุคคล ขอถามพ่อว่าลูกมีความผิดอะไร คุณทำให้บรรพบุรุษโกรธ ตอนนี้ฉันให้โอกาสคุณ โอกาสในการเลือก แต่งงานกับตระกูลจูเดี๋ยวนี้ เพื่อสืบทอดตระกูลจู ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนบรรพบุรุษ บรรพบุรุษคงจะให้อภัยคุณ ฉันรู้ว่าคุณไม่มีเจตนาดี คุณยังเป็นคนอยู่ไหม ไม่ไปไม่ไปฉันจะตีคุณให้ตาย จะไปไหม เมฆ จะไปไหม จะทำได้อย่างไร นั่น ไม่รู้ ไม่รู้ไปตายที่ไหน คุณกล้าคิดถึงเขาอีก ไม่มีทางรักษา เขาต้องกลับมาแน่ พ่อของเธอ อย่าตีอีกเลย คุณจะตีลูกสาวให้ตาย ถ้าจะตีก็ตีฉันเถอะ ยาย งั้นวันนี้ฉัน ฉันทำเพื่อทรัพย์สินของตระกูลสู่ ฉันจะตีคุณให้ตาย หยุดเถอะ